ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามห้วยนะครับ ห้วยนี้เป็นห้วยที่สามนะครับ เมื่อกี้ผ่านมาสองห้วยแล้ว นำโดยรถของตั้มนะครับ เจ ที ก่อน พร้อมกับ ช่าง service นะครับ อาจารย์ประวิทย์
ถ้าหักถ้าไม่หัก รีคอร์ดนี่ใช่ไหม
อ่า
อ๋อและ
ตอนนี้ผ่านมาสี่ห้วยแล้วนะครับ
และสี่ห้วยแล้ว
ไปต่อ
ครับตอนนี้
ไปนะฮะ
เดี๋ยว โอเคนะครับโอ้โหมันมากนะครับบรรยากาศข้างทางเนี่ย อือหือสุดแล้วจริงๆดูหน้าคนขับหน่อยนะครับโอ้โห ดูเสมอระวิงเลยครับ อุปสรรคนะครับน่าจะเป็น กิ่งไผ่นะครับโอ้โห ข้างหน้าผ่านไปได้แล้วคันหลังสงสัยต้องลงใช้สปาร์ต้านะครับ ก็เคลียร์เส้นทางนะครับเคลียร์เส้นทาง เส้นทางนะครับโอ้โหโชะเดียวครับความคมของมีดดูนะครับโอ้โหโชะเดียวครับ โอ้เหงื่อแตกเลยครับ <laughs> ดูทิวเขาข้างบนนะครับโอ้โห สวยมากนะครับเราลองกวาดมาดู นี่มีช้างนะครับเห็นช้างไหมครับโอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราไปต่อนะครับ ข้างหน้านะครับมันอยู่ๆมันก็
หายไป
หายไป <laughs> แต่ไม่รู้หายไปไหนครับ อ๋อนะออกมาแล้วอ๋อเป็นทางลงโอ้โหสวยงามมากนะครับ หายไปอีกแล้วครับ ข้างหน้ามีปลักครับมีปลัก ดูสมรรถนะของ คาริเบียนกันนี้นะครับเครื่อง ซี เอ นะครับ โอ้โหไปอย่างนิ่มนวลครับ มีดิ้นนิดหน่อย นะครับโอ้โหหลุมนี่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับดูนะครับดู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  ดูนะครับดู ดูล้อลงไปแล้วโอ้โห ลึบลึบลึบ ดูข้างนอก ค่อนข้างชันนะครับ
เราขึ้นยอดนู้นเหรอ
น่าจะ โอ้โหชันมากนะครับลงเนี่ย ต้องทดสอบทั้งระบบเกียร์ระบบเบรกนะครับโอ้โหถ้าช่วงนี้เพลาขาดขึ้นมาเบรกแตกขึ้นมานี่โอ้โหนึกภาพไม่ออกเลยครับจะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห คงจะน่าเจออุปสรรคอีก เป็นครั้งที่สี่นะครับก็คือห้วย นะครับอันนี้ห้วยนะครับ เอ่อนะครับ ทีมงานลงไปวางแผนอยู่นะครับตอนนี้ว่าจะเอาไง นะครับตอนนี้เรามาถ่ายมุมด้านล่างนะครับโอ้โหดูจากภาพนะครับชัน นะครับแล้วก็กวาด ไปดูนะครับตากล้องของเรานะครับ อาจารย์พิเชษนะครับกำลังชี้อยู่เลยว่า เนินข้างบนนี่โอ้โหนะครับข้างบนนี่ ชันนะครับ ดูนะครับดูโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้รถกำลังลงมาแล้วนะครับ อือหือ กำลังเจ๊ะเจ๊ะวางแผนอยู่โอ้โหดูภาพนะครับตอนนี้ผมมาอยู่ข้างบนที่ขึ้นจากลำห้วยนะครับตอนนี้แต่พิเชษกำลัง จับภาพนะครับสวยๆอยู่ เดี๋ยวเรามาดู เรามาดู รถขึ้นจากห้วยนะครับกำลังจะขึ้นสู่ เนินนะครับ
ออกซ้ายหน่อยจันพิษเดี๋ยวเหยียบ
อ่า โอ้โหสุดยอดนะครับ ตอนนี้ตากล้องต้องหลบนะครับได้ยินเสียงเครื่องคำรามไหมครับโอ้โหสุดยอดครับ อันนี้โอ้โห ไปแล้วครับผม ผ่านฉลิว ดูภาพนะครับรถเนี่ยตอนนี้ยังอยู่อีกฝั่งลำห้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงมานะครับขับโดยอาจารย์อภิเชษฐ์นะครับเป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้งคนขับนะครับ แล้วก็เป็นทั้งคนที่ให้อาศัยรถมาแล้ว ชอบต้นไม้ต้นนี้จัง โอ้โหมัน ตายแล้วมันยังสวยเลย เนาะ อืม <laughs> เอา เอาขากางเกงขึ้นแล้วครับ บ่งบอกว่าน้ำนะครับลึกมากดูครับระดับสเอลเลยครับ สวยแต่ว่านะ อืมใช้ได้เลยพูดถึง ดูทิวทัศน์ข้างบนนะครับข้างบนของเราเป็นยอดเขานะครับที่เราผ่านมานะครับประมาณสิบกว่าลูก ให้ดูบรรยากาศข้างๆนะครับมีป่าไผ่ มีช้างมีเสือนะครับโอ้โหเต็มไปหมด อ่ะดูน้องต้อมนะครับน้องของอาจารย์น้องชายของอาจารย์พิเชษฐ์เป็นทั้งช่างภาพเป็นทั้งคนขับนะครับ โอ้ยตอนนี้ไปจับภาพสวยๆครับตอนนี้ผมกำลัง ถ่ายการลงสู่ลำห้วยแล้วก็ขึ้น จากลำห้วยนะครับของ คาริเบียนนะครับที่วางเครื่อง ซี เอ จี นะครับกับขับโดยอาจารย์อภิเชษฐ์นะครับคนนี้มือโปร โอ้ดูครับลงสู่น้ำแล้วครับตอนนี้ผมอาจจะถ่ายไกลไปหน่อย ได้ยินเสียงคำรามไหมครับคำรามของเครื่องโอ้โหพัดลมระบายความร้อนทำงานนะครับ ตอนนี้ลุยมาเนิบเนิบครับลุยมาเนิบเนิบนะครับ กำลังจะเลยลำห้วยมาแล้วครับ อ่าโอเคได้ยินเสียงกรุกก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 ุกนิดหน่อยไม่มีอะไรครับแก้เกียร์มันกำลังจะพังนะครับ ธรรมดานะครับตอนนี้ดูลายอยู่ดูลายอยู่ อ่ะถอยหลังนิดหนึ่งเพื่อจะเทคขึ้นนะครับเพราะว่ารถอาจจะ ไม่มีกำลัง ดูนะครับโอ้โหดิ้นนิดดิ้นนิดหน่อยครับโอ้โหทางมันลื่นค่อนข้างลื่นครับโอ้โหทรายนิดๆครับโอ้โห แต่ไม่มีปัญหานะครับไม่มีอุปสรรคนะครับขับมาแล้วครับ โอ้โหส่งไปแล้วครับ นะครับโอ้โหสบายมากครับผม โอ้โหผ่านไปด้วยดีครับ
ไปกันแล้ว เห็นไหมกดลองกดเข้ากดออก
อืม ซูมไม่เห็นกันชัดๆร่องน้ำนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลุยไปแล้วนะครับอือหือ ดูนะครับอือหือทำหน้าจอด ถ่ายรูปเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้โหดูการดีดิ้นของเอาเลย โอ้โหนะครับดูเขา
ดินมันไม่แข็งกู โอ้ยฟรีเว้ยฟรี
อือหือ <laughs> ล่อง ล่องลึกมากครับ เฉยหน่อยนะครับ นี้มีน้ำมีลำธารนะครับดูลำธาร นะต้นไม้นี่สวยมากเลยครับ โอ้โห ตอนนี้จอดเอ็กท่ากันก่อนนะครับ ดูลำธาร ดูรถเคลื่อนที่ไปนะครับสวยมากเลยครับ ตามเรามานะครับตามผมมาตามผมมานะครับโอ้โหเสียงเครื่องกำลัง ครับดูน้ำมีน้ำตก ป่านะครับ โอ้สวยจริงๆครับสวยสวยมากเลย เดี๋ยวผมจะซูมให้เห็นน้ำตกนะครับอ่าฮะ เห็นไหมครับเห็นไหมครับสวยมาก
ปล่อยแล้วบอกไป
เดี๋ยวเราจะผ่านลำธารเล็กๆนี้ไปนะครับ ดูผีเสื้อนะครับเห็นไหมครับสวยมากดูผีเสื้อตัวเล็กๆเนี่ยแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะครับอือหือเห็นไหมครับบินผ่านกล้องเนี่ย
ตอนนี้เราก็มาถึงหน่วย สลักพระนะครับ รอถ่ายรูป
ก็ออกออกไปข้างนอกเลย ก็ทางที่พวกผมมาเนี่ย รอมอไซค์ไป ไปนี่เคยเจออะไรที่แบบว่า
อันนี้เป็น ห้าง แบบ
รุนแรงรุนแรงว่าแบบว่าสัตว์ไล่กัน
ดูสัตว์นะครับที่พี่เขาทำไว้
ไม่ไม่เคยเจอ แต่ว่าคนนี่เคยเจอ มีเขาเคยไปจับตอนกลางคืนนะ
รัด ไม่มีการที่จะทรุดตัวลงหรอกเหมือนเราสร้างไม้ลงไปค่อม
อืมไม่ไม่ดูแล้วเหมือนกับเป็นรังนกอย่างนี้เลย
อ่า
เป็นลำธารที่ยังสมบูรณ์อยู่เลยสวย